ท่านสาุชนพุทตบริษัททั้งหลายวันนี้มาพูดกันถึงเรื่องการฝึกทิฏฐิคุยานต่อวันนี้แล้วโดยพูดตามแบบในวิสุทธิมรต่พระพุทธโคสาจารย์ท่านตรัสหรือว่ารัเนนาไว้ความจริงถ้านก็พูดไว้เป็นสองในว่าตามแบบฉบับที่กล่าวมาแล้วเมื่อกี้นี้หมายถึงว่าอาธิกรมกรมมีก่บุคคล คือว่าบุคคลที่ไม่เคยได้ทิพยคุญยานมาในการก่อนก็ต้องฝึกกันแบบนั้นถ้าไม่ฝึกกันแบบนั้นมันก็ไม่ได้โดยความจริงกว่าจะได้ก็าแสงเข็มกระป็นการเริ่มต้นจริงๆกว่าจะคลาภาพไฟพบมันกนนานก็่าจะทรงได้มันคนนานรู้สึกว่าต้องใช้กำลังใจเข้มแข็งมาก แต่ถ้าจะว่ากันไปจริงๆมันก็ไม่ใช่ของหนักเราไปกินเหล้าเมายาสิลําบากยิ่งกว่านั้นไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไปก่อเรื่องก่อราวไปเที่ยวกลางคืนเที่ยวผัวหญิงยิงเรือไปเที่ยวบามันหนักกว่านั้นมาก <c oughs> ไปทําการเมรืองวชาจันร์ไปทําอธินาทานรักขโมยของเขาไปโกหกโมดเทสอารมณ์มันหนักกว่านี้มาก นั่นเป็นอารมณ์ของความชั่วทำไมเราจริงทำได้อันนี้เรามาทำในด้านอารมณ์ของความดีก็ไม่ต้องลงทุนอะไรจะอยู่ที่บ้านก็ได้อยู่ที่ทำงานก็ได้อยู่ที่ไร่นาสาทงก็ได้มันอยู่ที่ไหนก็ได้เดินอยู่นั่งรถอยู่นั่งอยู่เป็นเกวียนนั่งอยู่บนหลังควายนั่งบนเครื่องบินนั่งอยู่ในเรือดำน้ำนั่งในเรือรบก็ทำได้ทุกอย่าง ทุกน,นะไม่เห็นว่าแปลกไม่มีความจําเป็นไม่ต้องเลือกที่ไม่ต้องเลือกเวลาไม่ใช่ว่าเวลาที่อยากสร้างสมาธิต้องไปนั่งคาตมาร้าสมาธิแต่มือซ้ายมือขวาซ้อนมือซ้ายต่างกายให้ตรงถ้ายังมีท่าอยู่แบบนี้แล้วก็นานกว่าจะได้กินดีไม่ดีชีวิตนี้ทั้งชีวิตไม่มหีโอกาสจะได้กินเลย เพราะว่าถ้ามากเกินไปเราเป็นนักปฏิบัติเพื่อความเอาจริงไม่ต้องไปห่วงท่าเราห่วงอยู่ที่อารมณ์ใจเป็นเรื่องสำคัญมีเต็ําหรับเต็นพุทธโโกสาจารย์ท่านพูดไว้อีกในหนึ่งว่าถ้าบางคนที่เคยได้ทิฏจุขยานมาในการก่อนกรนนี้เวลาปฏิบัติไม่ยาก คำว่าไม่ยากก็ไรผัว่าไม่จำเป็นที่จะต้องไปนั่งเพ่งนั่งเพ่งอะไรมากมายนักเพียงไปเห็นแสงไฟจิตจับแสงไฟนิดหนึ่งพอใจในแสงไฟเห็นสีขาวพอใจในสีขาวเห็นแสงสว่างจิตพอใจในแสงสว่างอารมณ์เดิมมันก็เข้ารวมตัว นี่ที่ที่นึ่นกล่าวว่าบาร,รมีของเราความดีของเราที่สร้างสะสมไว้ที่พระพุทธเจ้าท่านบอกว่า่ารสร้างบาร,รมีสะสมมาทุกเสียสงไข่กาไรแสงกลับมันรวมตัวกันทีละน้อยละน้อยแล้วมันมก็มาดตอนนี้จะเห็นเดีว,ว่าพระธรรมคำส,สอนขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภายเจ้าตอนนี้เป็นจะปรากฏจริงคือนั่นหมายความว่าถ้าบุคคลใด เคยได้ทิพย์ยู่คุญานมาในการก่อนตัวอย่างนี่มีเยอะมีเยอะเห็นแสงสว่างเห็นสีขาวเห็นแสงไฟพอใจเกิดขึ้นเป็นอมันได้ทิพยยู่คุยานเวลานี้ที่พูดนี่ก็มีเด็กผู้หญิงอยู่คนหนึ่งเด็กผู้ชายสองคนที่บิดามารดาพามาหาอายุเจ็ดขวบทั้งนั้น เด็กผู้หญิงก็อายุเจ็ดปีเด็กผู้ชายก็อายุเจ็ดปีสำหรับเด็กผู้หญิงคนนี้คุณพ่อเป็นนักเจริญพระกรรมาฐานเอานางศรีน้งวงพ่อปานเป็นครูเพื่อก่อนที่ท่านจะนอนท่านก็ภาวนาว้พพุทธั่างสมาธิตามสมควรนี่ลาลูกสาวท่านก่อนจะหลับท่านก็บอกลูกสาวของท่านให้ภาวนาว่าพุทธตก3งสามคำ เธอจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ช่าเถอะให้เธอว่าพุโทโธก็แล้วกัน <c oughs> แต่รู้สาวก็ดีเป็นเด็กดีเมื่อคุณพ่อบูชาพระเธอก็บูชาบ้างคุณพ่อกราบพระเธอก็กราบบ้างคุณพ่อบอกให้ว่าพุโทโธเธอก็ว่าพุโทโธก่อนจะหลับว่าได้ยินให้คุณพ่อได้ยินเสียงสามครั้งแล้วเธอก็หลับ <c oughs> จะหลับหรือไม่หลับเธอจะคิดอะไรก็เป็นเรื่องของเด็ก สำหรับท่านพ่อก็นั่งเจริญพระกรรมฐานตามปกติมาวันหนึ่งเวลาที่ท่านพ่อให้เกนนอนใแกก็นอนให้แกว่าคาว่าพุโทโธสามครั้งแกก็ว่าคุณพ่อเข้าใจว่าคนลูกสาวเล็กหลับแล้วก็เริ่มนั่งสมาธิแกก็ลุกขึ้นมาถามคุณพ่อว่าทําอะไร เป็นคุณพ่อบอกว่าพ่อจะเริงกรรมฐานพ่อทําสมาธิพ่อนั่งภาวนาว่าพุทโธคุณลูกสาวก็อยากจะทําบ้างก็เริ่มทําคุณพ่อก็สอนให้พ่านั่งแบบนี้นะลูกนะพับเพียบคนได้กาะตมาก็ได้ <c oughs> เวลาให้ใจเข้าลูกนึกว่าพุทธเวลาให้ใจออกลูกนึกว่าโทโธ เพียงเท่านี้ลูกจะบ้าได้เป็นนานและไม่นานก็ตามใจอยากจะเลิกอะอไรก็เลิกความจริงท่านพ่อรู้สึกว่าเป็นคนดีมากสำหรับคุณลูกสาวนั่งอยู่สักข้านาทีคนน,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 นนอนแต่ว่าเธอนอนนะเธอไม่ได้นอนหลับนอนคอยคุณพ่อเลิกพอคุณพ่อเลิกแล้วเธอกะลุกมาคุยกับคุณพ่อ วันเมื่อกี้นี้นั่งภาวนาว่าพุโทโธพุธโทโธเห็นพระท่านมาองหนึ่งท่านพาไปเที่ยวที่ไหนโตที่ไหนก็ว่าไปตามเรื่องคุณพ่อก็สงสัยคุณลูกก็ยังอ่านหนังสือไม่ออกเด็กอายุห้าปีก็พยายอ่านได้บ้างแต่ก็ไม่มีเวลามาอ่านหนังสือหลวงพ่อปานเธอพูดถูกต้องทุกอย่างถึงจุลามณีเจดีสถาน เวทยันจะวิมานอะไรต่ออะไรก็ตามบางทีก็พูดในหนังสือนั้นไม่มีเธอพูดที่ในหนังสือนั้นไม่มีเธอพูดคุณพ่อก็ไม่รู้สึกแปลกใจมาแปลกใจที่หนังสือเธอไม่เคยอ่านแต่เคอเธอพูดถูกแล้วต่อมาคุณพ่อก็พามาพบอาตมาที่วัดอาตมาก็ได้แนะนําท่านท่านพ่อบอกว่าอย่ายุยงนักไม่ช้าจะถูกปิด เพราะว่าเธอถ้าขืนถามสิ่งที่ไร้ประโยชน์ไม่ตรงตามแนวธรรมอารมณ์องเด็กจะเฟือเจนั้นก็ขอให้ยับยั้งการไต่ถามเสียเรื่องการเชื่อหรือไม่เชื่อไว้ในใจจะรู้สึกว่าท่านพ่อหรือท่านแม่จะเป็นท่านแม่จะไม่ค่อยเชื่อนักจะหาว่าอารมณ์เป็นอุปาทานก็เลยต้องทัดทานไว้ถ้าสิ่งใดถ้าไม่เป็นสิ่งไร้ประโยชน์ก็ต้องปล่อยเธอไป เ้อปรากฏว่าเด็กคนนี้อายุเพียงเจ็ดปีกลับเป็นผู้ใหญ่ของหมู่บ้านในหมู่บ้านนั้นทั้งหมดถ้าทะเลาะเบาแวงกันเธอก็เลิกแล้วเธอก็ไปพูดให้เหตุให้ผลเหมือนผู้ใหญ่แนะนําเด็กแตยความจริงเธอเป็นเด็กแนะนําผู้ใหญ่ก็ทำเอาผู้ใหญ่ในหมู่บ้านรับฟังเธอเชื่อเธอนี่จะเห็นว่าคุณธรรมที่เคยได้มาแล้วในการก่อน เมื่อมาประทะเข้าเป็นแค่นิดเดียวผลก็ปรากฏทันทีเอกการสั่งสมบารมีของพระพุทธเจ้าเป็นของจริงสำหรับเด็กผู้ชายคู่แฝดสองคนนั้นก็เช่นเดียวกันผู้ใหญ่มักจะลองเธอที่เล่นซ่อนหาเธอก็บอกว่าเล่นแบบนี้ไม่สนุกเขาถามว่าทำไมไม่สนุกบอกว่าเล่นให้ผมไลเห็นแบบนี้จะสนุกที่ไหนเล่นให้ผมไม่เห็นบ้างดีกว่า หมดท่าผู้ใหญ่ซ่อนเท่าไรเด็กก็เห็น <c oughs> มีอะไรอยู่ในกระเป๋าบ้างเด็กก็เห็นนี่ป็นการหนึ่งนี่เป็นของเก่าติดตามมาแล้วก็มียอมผู้หญิงอีกคนหนึ่งอยู่ในเขตของจังหวัดสุพรรณบุรีเขตนี้จะต่อกับจังหวัดสิงห์และจังหวัดเชนนัดเป็นจุดสามเส้า โยมผู้หญิงคนนี้ไม่ได้ดูไฟไม่ได้เพ่งกับสินไม่ได้เพ่งอะไรทั้งหมดท่านอาจารย์ให้พิจารณานามรูปไปเรียนกับท่านอาจารย์ให้พิจนารณารูปนามและนามรูปก็ตามแต่ความจริงไม่ได้ผิดอะไรตั้งก็สอนถูกจะไปหาว่าถ้าทำอะไรเข้าใช้ภาว,ภาวะือว่าใช้สิ่งที่เก่ามามันไม่เหมือนกันแล้วก็ของคนนั้นผิดของคนนี้ผิด อันนี้เห็นจะต้องเป็นคนพูดผิดจะผิดได้ยังไงเพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่กับอารมณ์ใจเป็นสําคัญไม่ใช่เรื่องของวาจาที่กล่าวมาเป็นสําคัญอาจารย์ก็สอนเรื่องรูปนามรูปนามนาม,นามรูปท่านสอนก็ว่ายังไงมันก็ไม่ทราบเขาแต่มาไม่ได้ใส่ไม่ได้ไล่เลียง แต่ว่าคุณโยมเท่าพูนนี้เวลาหลับตาลงไปเห็นภาพพระพุทธรูปแจ่มใส,สทุกวันไปปรึกษาท่านอาจารย์ท่านอาจารย์ก็บอกว่าเอนั่นเห็นแยกเป็นภาพเผือแล้วจะเป็นอิมิตเกิดขึ้นเป็นกรณีพิเศษไม่ตรงกับความมุ่งหมายในวิปัสสนาญาณว่ารูปนาม แต่เาว่าคนโยมเท่าพู้นี้เวลาภาวนาว่ารูปนามทีไรคิดถึงรูปนามทีไรรูปพระก็ปรากฏขึ้นทุกวันแทนที่อย่างอื่นจงทั้งเป็นภาพติดใจยอยู่ตลอดเวลาพาะพระพุทธร,รูปยิ่งแจ่มใสขึ้นทุกวันยิ่งมีความผ่องใสสวยสดสวง,งามไปที่ชื่นตาชื่นใจใครจะทัดทานยังไงว่าภาพนี้จงอย่าติดเพราะเป็นนิมิตหลอนแกก็ไม่เชื่อถึงเชื่อภาพก็ไม่ไป ในที่สุดสามเดือนผ่านไปเวลาการออกพรรษาก็กลับบ้านก็ไปเจ็บพระอาจารย์เด็กๆบวทพึงพรรษาสเสร็จเศษไม่รูษาหารหรือท่านแต่ความจริงพระอาจารย์องค์นั้นก็ทันทีว่าเอาตำรับตำรามาช่วยกันสอนบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทไม่ได้ตั้งตนเป็นอาจารย์ แต่ได้ว่าใครเข้ามาถามก็บอกว่าตำราว่าอย่างนี้พระองค์นั้นว่าอย่างนั้นพระองค์นี้ว่าอย่างนี้อันนี้ของท่านไม่ผิดแบบนี้ในหนังสือเขากล่าวว่าพระพุทธเจา้าานตจัดว่าอย่างนี้ไม่ใช่ของผิดนี่พอมาหาพระองค์นั้นมาถามว่าเออฉันท่านอาจารย์ให้พิจารณารูปนามเนี่ยมันไม่ไปสักที ไปไปไม,มาๆก็นั่งไปนั่งเจอไปนั่งพบเอาพระพุทธรูปเข้าทุกทีจะทำยังไงท่านพระอาจารย์องค์นั้นก็บอกว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกันโยมเป็นการทดลองกันอาตมาก็ยังไม่ได้อะไรก็เป็นผู้ฝึกใหม่เหมือนกันที่มาแนะนำกบญาติโยมพุทธบริษัทที่มารักษาอุโบสถ ก็แนะนำกันตามตำราแต่ว่าตามตำราแล้วได้ยินมาจากทางสถานีวิทยุกระจายเสียงที่พระท่านพูดท่านบอกว่าภาพที่ปลายกดเป็นรูปพระพุทธเจ้าอย่างนี้จัดไปพุทธานุสติกรรมฐานให้ใช้คำภาวนาว่าพุทโธตรงไปเลยทีเดียวคุณโยอมพูดเท่าก็ใช้คำภาวนาว่าพุทโธจากภาพพระคทาวนี้ภาพพระเริ่มแจ่มใสมาก ต่อมาใครพูดปรารบกันถึงเรื่องอะไรในแดนไกลแสงไกล,าไกลภาพอันนั้นปลากดกับคุณยายและคุณโยมพูดเท่าเสมอถ้าก็ปลารบเรื่องบุคคลที่มีชีวิตอยู่ก็นั่งฟังอยู่ด้วยถ้าถามว่าคนนั้นเขารูปร่างอย่างนั้นใช่ไหมคุณนี้รูปร่างอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ตรงถ้าก็ปลารบกันถึงคนตาย คุณโยมก็ถามว่าก่อนจะตายเนี่ยคนนี้เขามีอาการอย่างนี้ใช่ไหมขณะที่ยิงยังดีๆอยู่มีปฏิปทาแบบนั้นใช่ไหมแล้วก็ตรงตามความเป็นจริงนีร่ระบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทชายหญิงท่านนักปฏิบัติทั้งหลายขึ้นชื่อว่าปัจจัยเดิมที่มีมาอยู่ก่อน ที่พระพุทธโคสาจัย์กล่าวว่าถ้าเคยได้ทิพย์อยู่คุยานมาในชาติก่อนชาตินี้ไม่ต้องทำอะไรมากเพียงแค่รวบรวมกำลังใจเป็นสมาธินิดหนึง่งของเก่าเดิมก็จะเข้ามาถึงตัวก็เช่นกับเด็กั้งสามคนกับคุณยายผู้เท่านิดหน,นึ่งนี่เรียกว่าของเก่าตอนนี้เราก็มานั่งคุยกันต่อไป ว่าการเจริญเพื่อพุทธิประโยชน์คุยานะจำเป็นไหมว่าต้องใช้กับสินทั้งสามไปกันความจริงแบบปฏิบัติในการเจริญเทพิปยุนคุยานนี่มีมากไม่ถือว่าจำเป็นเสม,มอไปถ้าตามาจะบอกว่าจะใช้อารมณ์สมาธิต,ตอนไหนก็ได้มันก็จะผิดเพราะมันอาจจะได้แต่เฉพาะคนที่เคยได้มาในใช่ก่อน เป็นอันว่าในตอนนี้ก็เชื่อในวิสุทธิมรรคไว้ก่อนว่าถ้าต้องการเจริญที่ปิยคุยยานก็เพ่งไปเพ่งสีขาวเพ่งแสงสว่างนี้ตามแบบฉบับอีกในหนึ่งท่านไม่ใช้อารมณ์เพ่งท่านใช้อารมณ์กระทบจิตเฉยๆตามแบบฉบับตามตำราท่านเรียกว่าไม่ขจิต มีในหนึ่งคยกว่าเมฆดันเมฆดันเนี่ยแตมาไปอ่านแล้วท่านแรกที่ว่าเมฆดันก็ได้แก่อโลเกสินนั่นเองแต่ใช้ชื่อไปเรียกเมฆดันเขาเลยทะเลาะก,กันนาทีกว่านี้ไปดูแล้วท่านบอกว่ามีอะไรตัวไรบูชายอย่างละเจ็ดหมดแล้วก็เพ่งภาพอันใดแสงสว่างข้างหน้าะวนาบอโลกสินัง แล้วแอบไปชื่อว่าเมฆดันอันนี้บรรดาญ,ญาติโยมพุทธบริษัทและบรรดาพญายโยคาวจรทุกท่านถ้าเวลาท่านอ่านตำราแล้วก็ต้องระมัดระวังหน่อย <c oughs> ชื่อเก่าเขาดีๆเรียกว่าโลก,กสินกรสินแสงสว่างตำราจะบับนันท่านบอกว่าเมฆดันก็กลายเป็นคนยกเมฆกลายเป็นตำราแบบอื่นไป นี่เรื่องการตั้งชื่อตั้งเสียงน่ามีความสําคัญมากมันก็ยากอยู่เหมือนกันเมฆดั่งก็คืออโลกสินนี่อันอันที่จะกล่าวเมื่อกี้นี้เป็นเมฆขจิตท่านภาวนาว่าพุทธังเมฆานิมิตจิตตังมะอาอ,อกธรรมังเมฆะนิมิตจิตตังอ,อุมาสังขังเมฆานิมิตจิตตังอามาอ,อก อันนี้จะเรียกว่าเมฆขจิตแล้วฟังคำภาวนาดูก็แล้วกันเมฆหรือไม่ใช่เมฆความจริงคำภาวนาว่าหาคำภาวนานั้นหาเมฆไม่ได้เลยพระพุทธเจ้าท่านมีรมแจ่มใสแล้วไม่มีอะไรเป็นเมฆมาบางังหาเมฆที่ไหนมาบางังพระองค์ก็ไม่ได้เพื่อทมที่องค์สมเด็จพระจอมใจร,รวบรวมเข้ามาก็เป็นธรรมเมียเสษ็จมีสภาพแจ่มใส ไม่มีเม่ที่ไหนจะมาบางังสังฆังคือพระอริยสงฆ์ที่บรรลุธรรมวิเศษเป็นอราหันต์ไปแล้วก็มีอารมณ์จิตใจผ่องใสเหมือนกับแก้วประกายเพชร,รไม่มีเมฆมาบางังแต่ว่าทําไมตําราไปเรียกว่าเมธจิตดูต้องว่ากันตามจริงและบทนี้เป็นพุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติกรรมฐานรวม รวมพระพุทธเจ้ารวมพระธรรมรวมพระสงฆ์มะอาอุอามะอา,อา,อามะอุหมายความไม่ยังไงอาตมาไม่ทราบไม่ขอตีความหมายเป็นทัศนะการแถมของอาจารย์แต่ก็ดีเหมือนกันอันนี้ท่านไม่ใช่อะไรท่านใช้คำภาวนาอย่างเดียว ให้จิตทรงตัวว่าพุทธังเมฆนิมิตจิตตังมะอุธรรมังเมฆนิมิตจิตตังอุอมะสังคังเมฆนิมิตจิตตังอามะอุให้ภาวน,นาให้เป็นปกติในตอนต้นท่านไม่จับความนิมิตใดๆทั้งหมดเทวว่าไปตามสบายว่าไปตามนี้คาถาบทนี ให้ส่งจิตอยู่ในคุณพระรัตนตรัยทั้งสามะการจิตส่งตัวอยู่ไม่ต้องหานิมิตไม่ต้องหาเครื่องหมาย <c oughs> มีคนเอาไปใช้กันมากมายปรากฏว่าเป็นของดีมากกระทบอารมณ์ได้โดยฉับพลันรู้ทันทีทันใดดีไม่ดีรู้ก็ต้องหวยเลขลอตเตอรี่เนี่ยรู้ได้เป็นอย่างดีแต่ว่าไม่มีใครเขาบอก คนที่ได้มาจากกําลังฌานสมาบัติได้จากความดีนี่เขาไม่มีจิตใจจะไปพ้นใครแต่ความจริงการรู้อย่างนี้ถ้ารู้จริงๆแต่คนดีแล้วเขาก็ขอผ่านเลยไม่ขอรู้ต่อไปเพาไม่เกิดประโยชน์บางทีถึงกับทายไฟฟ้าที่อยู่ที่ไหนของใต้ลมผ่าทายถูกต้องหมดทายถูกต้องกระทั่งอรมให้ใจเข้าออกและโรคภายในกายทายถูกหมด โรคว่าโรคอย่างนี้มีลักษณะเป็นอย่างไรนี่เป็นอันว่าทิพยคุยอยางน,นี้วิธีที่จะฝึกเข้าถึงได้หลายทางหลายสายไม่ใช่แต่เฉพาะสองสามสายตาน,นี้กลาวมานี่เป็นการแนะนำกันประเดี๋ยวจะหาว่าถ้าไม่มีไฟไม่มีสีขาวไม่มีแสงสว่างจะทำยังไง ก็เป็นอันว่ารักษากําลังใจให้เป็นสมาธิยาวแบบไหนก็ได้นี่ก็อาตมาต้องขอตอบว่าเอาแบบไหนก็ได้แต่ห้มันจริงจังสักแบบหนึ่งถ้าจิตของเราเป็นสมาธิเข้าถึงจุดจริงๆถึงไม่ต้องการทิศยุญยานมันแค่เกิดทิศยุกยานก็เกิดยังไงยังไงก็ต้องเกิดแนบเหมือนกับคนเราเดินทางไปหาทะเล เดินทางไปสายนั้นมันต้องลงทะเลแต่จิตเนื้อแท้ของท่านผู้เดินทางไม่ได้มีความประสงค์ว่าจะไปพบทะเลและก็ไม่เคยรู้จักเลยว่าทะเลมันเป็นยังไงมันเดินมาเดินไปเดินไม่เลี้ยวเดินไม่หยุดไม่ยับยั้งในการเดินในเมื่อเหนื่อยเมื่อล้ามมากก็หยุดสักชั่วคราวมันหายเหนื่อยแล้วก็วิ่งต่อไปเดินต่อไป เป็นอันว่าท่านผู้นั้นก็เลยถึงทะเลโดยไม่ตั้งใจข้อนี้อุปมาชั้นใดถ้าให้อาตมาวินิจฉัยก็ต้องขอวินิจฉัยว่าการเจริญทิพยคุย,ยานขึ้นอยู่แก่กำลังสมาธิของจิตเพราะว่าคนที่ได้ทิพยคุย,ยาน ที่ไม่เคยผ่านการสินสามมาเลยนี่มากมายเหลือเกนะินภาวน,นาว่าพุโทโธธรรมโมสังโฆก็มีทิฏฐิโหยานแล้วก็มีหลายท่านเอากถาพระประเจกพพุทธเจ้าคือขึ้นต้นว่าวิระทโยวิระโคนายางเป็นตน้นเอาไปภาวน,นาเพื่อความอยู่เป็นสุขเพราะว่าท่านกล่าวว่ากถาบทนี้มีลาภมาก ใครที่ภาวนาเวลแล้วจะมีความเป็นอยู่เป็นสุขมีลาบสการะมากถ้าทําจิตเป็นสมาธิสมาธิสูงเท่าไรมากลาบมากเท่านั้นคําว่าลาบหรือว,ว่าคํำมรวยเป็นเครื่องจูงใจ <c oughs> เป็นเหตุให้ท่านทั้งหลายผู้นั่งมีความขยันหมั่นเพียร <c oughs> และผลก็เป็นไปตามนั้นเป็นไปตามความเป็นจริงถ้าสมาธิสูงขึ้น <c oughs> การทำหาหารได้การราบสการะมันก็มากขึ้นจริงๆแักนาเข้าก็มีหลายท่านเลยกันจิตของท่านคนนั้นก็เข้าถึงทิศทจกุกยานสามารถรู้เหตุการณ์ต่างๆได้ตามที่ตนตรัสถนานี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัทเป็นนั้นว่าการฝึกทิศ,ทศทจกุกยานนี้เจ้าว่ากันตามแบบจริงๆก็ได้ แล้วได้ว่าไม่ได้ตั้งใจแห้เป็นทิฏฐิคุยานถ้าจิตมันเข้าถึงจริงๆมันก็ต้องเป็นทิเบตคุยานเหมือนกันก็เ,เหมือนกับคนที่เราเดินทางไปทางสายของทะเลแต่เราไม่ได้ตั้งใจจะไปทะเลแต่เมื่อเดินถึงที่สุดมันก็ไปทางสายนั้นมันตรงทะเลเนี่ยเมื่อเดินไม่หยุดมันก็ชนทะเลเข้าข้อนี้มีประมาณชั้นใด แม้ว่าบรรดาท่านพุทธบริษัท้งหลายที่ปฏิบัติไปไม่ได้ตั้งใจปรารถนาจะได้ทิพยคุยานแต่ได้ว่าในที่สุดมันก็ต้องได้เพราะอะไรเพราะกําลังใจเขาถึงอาาบรรดาท่านพุทธบริษัท้งหลายสำหรับวันนี้มองดูเวลาก็เห็นว่าหมดเส็แล้วแตงขอ,อยุติไว้แต่เพียงเท่าน,นี้ขอความสุขสวัสดี ทำใดที ais, ่องค์สมเด็จพระชินทรสีบรมศาสดาสมาสัพพุทธเจ้าสมบรุแล้วพระบรรดาท่านพุทธบริษัทผู้รับฟังทุกท่านจงได้รับผลนั้นตามที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระพุทธเจ้าสมบรุแล้วนั้นโดยฉับพลันเถิดสวัสดี